สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา เก้านาฬิกากันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังส่งผลให้ตอนบนของไทยอากาศหนาว อุณหภูมิลด สามถึงห้า องศา ขณะที่กรุงเทพมหานครอากาศเย็น อ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปโดยระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปอย่างต่อเนื่องเว้นแต่ภาคเหนือมีกระแสลมแรงด้านตะวันตกในระดับกำลังสูงเคลื่อนผ่านทำให้มีอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้บริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วย อันหนึ่งพายุเมฆลาบริเวณตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกค่อนทางเหนืออย่างช้าๆคาดว่าจะสลายตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์ควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางไว้ด้วยโดยพายุนี้จะไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ทำเนียบรัฐบาลเตรียมจัดสถานที่ตลาดนัดกล้วยไม้ตามโครงการพัฒนาตลาดกล้วยไม้คุณภาพเริ่มวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคมนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมสถานที่บริเวณถนนเลียบคลองผดุงกรุงเกษมตั้งแต่เชิงสะพานอรไทยจนถึงประตู แปด ทำเนียบระยะทาง หนึ่งร้อย เมตรเพื่อเป็นตลาดนัดกล้วยไม้ตามโครงการพัฒนาตลาดกล้วยไม้คุณภาพของนายกรัฐมนตรีจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้เริ่มเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัยในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ประชาชนที่สนใจเข้ามาเลือกซื้อกล้วยไม้ไม่ต้องแลกบัตรผ่านเข้าทำเนียบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ประเมินว่าจะมีประชาชนเข้ามาเป็นจำนวนมากโดยสามารถเข้ามาทางประตู สอง เชิงสะพานอรไทยตรงข้ามวัดสมนัสและประตู หก หรือประตูน้ำพุเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์โดยเตรียมมาตรการตรวจค้นวัตถุต้องสงสัยเช่นขอค้นตัวกระเป๋าเพื่อป้องกันการนำวัตถุอันตรายเข้ามาโดยไม่อนุญาตให้นำรถยนต์ส่วนตัวผ่านเข้ามาในทำเนียบเพราะจะปิดเป็นถนนคนเดิน ไปที่สถานการณ์ต่างประเทศกันค่ะ คณะสมาชิกรัฐสภาของสหรัฐเยือนคิวบาเป็นครั้งแรก หลังจากชาติทั้งสองประกาศปรับความสัมพันธ์ทางการทูตในระดับปกติระหว่างกัน คณะสมาชิกรัฐสภาสหรัฐ ซึ่งประกอบด้วยวุฒิสมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนจากพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นพรรครัฐบาล หก คน เดินทางถึงกรุงฮาวาน่าประเทศคิวบาเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นการเยือนของตัวแทนจากรัฐสภาสหรัฐเป็นครั้งแรก ซึ่งนับตั้งแต่ชาติทั้งสองมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่างกันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยสมาชิกรัฐสภาสหรัฐคณะนี้จะเข้าพบหารือกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลประธานาธิบดีราอูล คาสโตร เกี่ยวกับขั้นตอนในการปรับความสัมพันธ์ทางการทูตในระดับปกติ ทั้งนี้สหรัฐตัดความสัมพันธ์กับคิวบา หลังจากเกิดการปฏิวัติโค่นล้มอำนาจรัฐบาลประชาธิปไตย เปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบคอมมิวนิสต์เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีก่อนแต่อย่างไรก็ตามในการปรับความสัมพันธ์กันในครั้งนี้ สหรัฐจะยังไม่ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเศรษฐกิจต่อคิวบา เพื่อเป็นการกดดันรัฐบาลคิวบา ให้สิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยแก่ประชาชนมากกว่าที่เป็นอยู่ และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา เก้านาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่ต้องปรุงรสจัดถึงรู้สึกว่าอร่อย โดยไม่รู้ตัวว่าเสี่ยงต่อสารพัดโรค ถ้าเราลดการกินเค็มหวานลง ก็คงทำให้รู้สึกแบบเนี้ย แต่หากลองทำติดต่อกัน สาม สัปดาห์ขึ้นไป
ลดลง
ลดพุงลดโรคค่ะ